สวัสดีค่ะ พวกเราแกนนำวรุณทีม
ลูกพับค่ะ
บัวบี้ค่ะ สืบเนื่องจากพวกเราตระหนักถึงผลกระทบของการบูลลี่ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และได้รับการอนุมัติโครงงานจากมูลนิธิ ที ที บี ภายใต้การสนับสนุนจากธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด
พวกเราต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิทีวีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้
และวันนี้พวกเราจะพาไปดูกันว่า
โครงงานเรื่องวารุ่นรวมใจเท่ได้เพราะไม่บูลลี่ของเรา มีรายละเอียด
และผลการดำเนินงานอย่างไรบ้าง
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ประมวลภาพรวมการจัดกิจกรรม โครงงานวรุณรวมใจเท่ได้เพราะไม่บูลลี่ โดยแบ่งออกเป็น สาม กิจกรรมหลัก เริ่มต้นเทอมสองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการบูลลี่ โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวรุณดิษฐาราม นางวันเพ็ญ ศรีประเสริฐ ดึงดูดความสนใจโดยการจัดตั้งจุดเช็คใจอย่างสวยงามตระการตา บริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อให้เพื่อนๆเช็คใจตนเองก่อนเข้าและออกจากโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดที่เห็นแล้วต้องสะดุดตากันเลยทีเดียวค่ะ กิจกรรมการป้องกันเรายังไม่หมดนะคะ ในทุกๆเช้าของวันจันทร์และวันพฤหัสบดี จะมีการเล่าข่าวและให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่ โดยนักเรียนแกนนำ บอกเลยค่ะว่าได้ความรู้กันแบบไปจุกๆเลยค่ะ การจัดกิจกรรมค่าย Stop Bullying Camp ปรับเปลี่ยนนิสัยไม่บูลลี่ จัดขึ้นในรูปแบบของค่ายในวันที่ สี่ และ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยากรหลายภาคส่วนที่ร่วมกันให้ความรู้ ความสนุกสนาน สร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับการบูลลี่ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยแบ่งออกเป็น ห้า ฐานดังนี้ หนึ่ง ฐานหนึ่งใจเดียวกัน เป็นฐานที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ โดยหลังจากได้รับความรู้แล้ว จะแบ่งกลุ่มร่วมกันสำรวจและวิเคราะห์ว่าในโรงเรียนของเราเกิดการบูลลี่ประเภทใดขึ้นบ้าง จากนั้นออกมานำเสนอผลการวิเคราะห์ เพื่อให้เพื่อนต่างกลุ่มได้รับฟัง และช่วยกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการบูลลี่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการทำจานกระดาษต่อต้านการบูลลี่ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาด้วยค่ะ สอง ฐานใจเขาใจเรา ฐานนี้เป็นฐานที่เน้นสร้างความตระหนัก และความเข้าใจถึงสาเหตุของผู้กระทำ และความรู้สึกของผู้ถูกกระทำ หลังจากรับชมวิดีโอเกี่ยวกับสถานการณ์การบูลลี่แล้ว ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ และผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยนำหลักธรรมเข้ามาแก้ไขปัญหา สาม ฐานรู้จักฉันรู้จักเธอ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเห็นคุณค่าในตนเอง และเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล และละลายพฤติกรรมโดยใช้เกมและเพลง สร้างความรักให้แก่กัน สี่ ฐานจับเข่าคุยกัน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการบูลลี่ จะได้เล่าประสบการณ์ของตนเองให้เพื่อนคนอื่นฟัง ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ตาม เพื่อเป็นการปลดล็อกความรู้สึกที่อยู่ในใจ หลังจากทำกิจกรรมก็ยังมีการวาดยันต์ต่อต้านการบูลลี่อีกด้วยค่ะ ห้า ฐานวัคซีน เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับการบูลลี่ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม และเชิญผู้ปกครองมาร่วมรับฟังแนวทางรับมือและการแก้ไขเมื่อบุตรหลานตกอยู่ในสถานการณ์การบูลลี่ หลังจากเรียนรู้ครบ ห้า ฐานแล้ว ได้รับเกียรติจากนางวันเพ็ญ ศรีประเสริฐ ร่วมสรุปกิจกรรมและประมวลความรู้ทั้งหมดที่เราได้เข้าค่ายกันมาตลอด สอง วัน หลังจากจัดตั้งห้อง Anti Bullying Helper อย่างเป็นทางการ ก็เริ่มเปิดให้บริการให้คำปรึกษาสำหรับเพื่อนนักเรียนที่ประสบปัญหา หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบูลลี่ จึงเปิดให้บริการในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ซึ่งจะมีการบันทึกให้คำปรึกษาและขอความร่วมมือจากผู้เข้ารับการปรึกษาทำแบบประเมินทุกครั้ง และรายงานให้ครูที่ปรึกษาโครงงานรับทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ ในการจัดกิจกรรมวรุณรวมใจเท่ได้เพราะไม่บูลลี่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ถือว่าบรรลุตามเป้าหมายเชิงปริมาณ และจากการตอบแบบประเมินของผู้เข้าร่วมโครงงาน พบว่าผู้เข้าร่วมโครงงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ในระดับดีมาก มีทักษะแนวทางในการป้องกันตนเอง และมีความตระหนักเกี่ยวกับการบูลลี่ในระดับดี ซึ่งสรุปได้ว่าบรรลุเป้าหมายในเชิงคุณภาพ พวกเรามีแนวทางในการพัฒนาโครงงาน เพื่อให้เกิดการต่อต้านการบูลลี่อย่างยั่งยืน โดยจะขอเสนอเป็นโครงงานปฏิบัติตามแผนของโรงเรียน เพื่อให้มีนโยบายและมาตรการปฏิบัติอย่างจริงจัง และขยายผลการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดวรุณดิษฐารามในระดับชั้นอื่นๆต่อไปค่ะ
รู้สึกประทับใจกับกิจกรรมจุดเช็คใจค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเห็นจุดเช็คใจเราจะรู้สึกปลอดภัย และตั้งสติกับตัวเองได้เสมอค่ะ
ชอบกิจกรรมการให้คำปรึกษาค่ะ เวลาเรามีอะไรในใจแล้วเราพูดออกไปแล้วก็รู้สึกสบายใจค่ะ หลังจากที่ปรึกษาแล้ว เราก็ยังได้คำแนะนำอีกต่างๆ มากมาย สามารถนำมาปรับใช้ปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
เข้าใจความหมายของคำว่าบูลลี่มากขึ้นครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้าร่วมกิจกรรม ผมเป็นคนที่ชอบบูลลี่เพื่อนมากครับ แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองประพฤติตัวดีขึ้นครับ